ดำนาแร่สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้พามาชมสวนสลัดพี่น้องจ้าผู้นาด้านหลังนี่งามงามสลัดอู้ปลูกเป็นแถวนะคะ สีสวยมากมากมันจะเป็นม่วงเข้มๆนะคะเนาะงามหลายพี่น้องเดี๋ยวสิกลับกล่องให้เบิ่งเด้อ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาชมสวนผักอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็คือสวนผักกาดขาว ผักกาดขาวค่ะพี่น้องผักกาดขาว ฟังนี่จะอย่างนี่ ฟังนี่บรอกโคลีป่ะ โอ้อันนี้ดอกกระหล่ำพี่น้องดอกกระหล่ำ ยังบ่เป็นดอกเลย กำลังห่ออยู่ ดอกกระหล่ำดอกกระหล่ำ นู้นน่ะหนิงเห็นอะไรแดงๆหนิงจะไปถ่าย หนิงอยากรู้ว่ามันเป็นอะไรแดงๆหนิงก็เลยจะเดินมาถ่ายพี่น้อง มันมองมาแบบมันสวยงามมากเลยพี่น้องจ๋า โอ้มันเป็นคลองน้ำกันเลยนี่ บรรยากาศสวนฟาร์ม จะเป็นอีกฟาร์มหนึ่งอ่ะเขากั้นไว้หรือมั้งเนาะ เบิ่งเหม็นน้ำเน่าอ่ะ โอ้ยพี่น้องเป็นอันสลัด เป็นผักสลัด โอ้เป็นผักสลัดจ้ะ เป็นผักสลัดเดี๋ยวนี้สิเข้าไปถ่ายใกล้ๆจ้ะ นี่ค่ะทุกคน อู้ยสลัดผัก อย่างงาม ผักสลัด สวนผักสลัดค่ะพี่น้องมองมายังงามเลย นิงก็ว่าผักอีหยังเป็นสีแดงๆก็เลยยางมาเบิ่งจ้ะ มันเป็นผักสลัด หญ้าบ่ค่อยมีเลยพี่น้อง ผุ่นหญ้าไปผุ่น อู้ยยังงามค่ะ มันยังไม่ค่อยใหญ่ปานไหนเนาะ ยังน้อยๆอยู่เลยค่ะ ยังน้อยๆอยู่เลย พุ่น หลายหลาย สีอ่อน สีงามงาม ฟังเนี่ย มาชมสวนผักอีกแล้วพี่น้องจ๋าอยู่กับธรรมชาติอีกแล้ว งามงามค่ะ เป็นแถวเนาะร่องละหาแถวค่ะร่องหนึ่งกับร่องใหญ่ใหญ่ พุ่นยาวไปฮอดพุ่น ไอ้ฝั่งพุ่นกับไอ้ ผักกาดขาวน้อย อันนี้ก็เป็นผักกาดขาวกอน้อยพี่น้องจ๋ากำลังใหญ่ยังไม่โตเต็มที่ เหมือนกำลังกระแด่งอยู่ อันนี้ผักกาดขาวน้อยบ่แม่นผักกาดขาวใหญ่เด้จ้ะ กินกับส้มตำแซ่บอันนี้ งาม